สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และสำหรับในวันนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 138 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 138 นะคะ สรุปสาระสำคัญประจำเรื่องที่ 1 โจทย์บอกว่า เติมข้อความลงในแผนผังเพื่อสรุปเกี่ยวกับเรื่องแสงและการมองเห็นค่ะ นักเรียนดูแผนผังและทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ดูบรรทัดที่ 1 นะคะ เป็นหัวข้อแสงในชีวิตประจำวันนะคะ มาดูบรรทัดที่ 2 กันค่ะ แสงในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 คือแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 2 การเคลื่อนที่ของแสง และหัวข้อที่ 3 การมองเห็นวัตถุค่ะ ค่ะ เรามาดูแหล่งกำเนิดแสงกันก่อนนะคะ แหล่งกำเนิดแสงนะคะ เขาก็จะมี 2 ช่องนะคะ และยกตัวอย่างให้ ช่องที่ 1 เช่น ดวงอาทิตย์ ช่องที่ 2 ไฟฉายนะคะ แหล่งกำเนิดแสงมี 2 ประเภทนะคะนักเรียน 1 ก็คือ แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2 ก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ดังนั้นในช่องที่ 1 นะคะ เราก็เขียนว่าอะไรคะ ก็เขียนว่าตามธรรมชาตินะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ส่วนช่องที่ 2 ก็คือ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ จากในช่องนะคะ ช่องที่ 1 ช่องด้านบนนะคะ เขาเขียนว่าเช่นดวงอาทิตย์ เราก็เติมไปสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คุณครูก็จะเขียนคำว่า หิ่งห้อย ลงไปนะคะ แล้วก็ดาว นักเรียนสามารถเขียนเป็นตัวอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ต่อมาในช่องที่ 2 นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ในนี้เขายกตัวอย่างเช่น ไฟฉายลงไปแล้วนะคะคุณครูก็จะเขียนว่าตะเกียงลงไป แล้วก็เทียนไข นักเรียนสามารถเขียนตัวอย่างอื่นได้นะคะ ไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การเคลื่อนที่ของแสงอยู่ช่องตรงกลางนะคะนักเรียน เขาบอกว่าแสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงจุดๆๆนะคะ และเป็นจุดๆๆเราจะเติมคำว่าอะไรลงไปคะ เราเรียนรู้มาแล้วว่าการเคลื่อนที่ของแสง แสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงเป็นยังไงคะนักเรียน ทุกทิศทางนะคะ เติมลงไปเลย และเป็นแนวเส้นตรงค่ะ เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อการมองเห็นวัตถุค่ะ ก็จะมี 3 ช่องให้นักเรียนได้เติมข้อความลงไปนะคะ เขาบอกว่าการมองเห็นวัตถุนะคะ หากเป็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจะเคลื่อนที่เข้าสู่ตาของเรา เป็นอย่างไรคะนักเรียน โดยตรงนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อมาอันที่2นะคะ หากเป็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง แสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะตกกระทบกับวัตถุแล้วจุดๆๆเข้าสู่ตาเรานะคะ เขาบอกว่าหากเป็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง แสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะตกกระทบกับวัตถุแล้วมันทำไมคะ มันจะสะท้อนนะคะ เข้าสู่ตาเราค่ะ ทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ แนวทางการป้องกันอันตรายจากการมองเห็นวัตถุที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนะคะ เขามี2ข้อนะคะ ซึ่งข้อที่2เขาตอบให้เราแล้ว ข้อที่1เขาจะจุดจุดจุดไว้ ส่วนข้อที่2อ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ข้อที่1เราจะตอบว่าอะไรดีคะ ก็คุณครูขอตอบว่าสวมแว่นเมื่อมีแสงสว่างจ้านะคะ เพราะว่าสายตาของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้แสงสว่างจ้าได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแสบตา เราก็ควรที่จะสวมแว่นนะคะ สวมแว่นกันแดดนะคะ เพื่อป้องกันแสงสว่างที่มันจ้าจนเกินไปค่ะ หรือนักเรียนอาจจะตอบว่าเปิดไฟในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอก็ได้นะคะ ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เติมข้อความลงในแผนผัง เพื่อสรุปเกี่ยวกับเรื่องแสงและการมองเห็นค่ะ ในหน้าที่ 138 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ